นกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้อยู่ที่กินกันกับบิวตี้นะคะ EP 5 แล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเนาะสำหรับวันนี้นะคะพี่บิวตี้จะมาทำต้มจืดเนาะซึ่งต้มจืดของพี่บิวตี้อาจจะไม่เหมือนใครนิดนึงเนาะ เป็นสูตรพิเศษที่พี่บิวตี้ชอบทำแล้วก็ชอบทานนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะก็เตรียมหมูมาเนาะที่เราต้องการนะคะเนาะแล้วก็ พี่บิวตี้จะหมักหมู
ซึ่งการหมักหมูของพี่บิวตี้เนี่ยพี่บิวตี้จะใส่เป็น รสดีเนาะใส่รสดี นี่นะคะรสดีเนาะก็ใส่ไป รสดีนิดหน่อยแล้วก็ถ้าอยากให้หมูนุ่มนะคะพี่บิวตี้แนะนำเนาะให้ใส่ซอสไปด้วยนะคะเนาะอาจจะเป็นซอสภูเขาทองก็ได้ ก็ใส่ไปด้วยเนาะเพิ่มความนุ่มให้หมูเนาะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะเนาะสำหรับสูตรพี่บิวตี้เองนะคะก็คือพี่บิวตี้จะใส่เนี่ยค่ะใส่วุ้นเส้นไปด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ไปทั้งหมดเลยนะเราต้องตัดให้มันเป็นเส้นเล็กๆด้วย เนาะตัดให้มันเป็นเล็กๆฝอยๆ แบบนี้เลยเล็กๆฝอยๆเนาะ ถ้ามันยาวเราก็ตัด โอเค โอเคเนาะ เอาใส่ให้พอดีกับเนื้อหมูนะคะเอาตามความชอบเลยเนาะ พี่ชอบมากก็จะใส่มากหน่อย โอเคก็เราจะได้หมูของเรามาแล้วนะคะเราก็จะขยำ
บิวตี้ก็ใช้เป็นผักกาดนะคะเนาะ
สำหรับ ล้างผักเสร็จแล้วเนาะเราก็หั่นนะคะคือเอาจริงอ่ะหั่นผักอ่ะเราก็หั่นคือพี่บิวตี้เป็นคนที่ไม่ชอบก้านมันแข็งๆอ่ะพี่บิวตี้ก็จะหั่นให้มันเป็นค่อนข้างเล็กหน่อยเนาะสำหรับใครหลายคนที่เนาะชอบก็สามารถหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆได้เลยเนาะแต่ว่าพี่บิวตี้อ่ะจะแบบกินตรงก้านมันไม่ค่อยได้เนาะก็จะหั่นเป็นเล็กๆหน่อย ก็แค่นี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผักสลัดก็เหมือนกันนะคะหั่นเนาะ เพิ่มสีสันแต่จะบอกหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวพี่บิวตี้ไม่ใส่แครอทเหรอคือปกติอะพี่บิวตี้ไม่ค่อยกินแครอทอยู่แล้วเนาะก็คือไม่ใส่อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เต้าหู้เนาะ ที่จริงเดิมพี่บิวตี้ก็ไม่ชอบกินเต้าหู้นะแต่ว่ามันมีในตู้เย็นเนาะเราก็หั่นไว้ก็ได้ เต้าหู้หลายคนชอบใส่เนาะแต่พี่บิวตี้ว่ามันแบบมันดื้อๆอะพูดไม่ถูกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ใส่ สัก3อันโอเคเนาะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตั้งเตาเนาะเพราะว่าเราเตรียมของเสร็จแล้วเนาะก่อนอื่นเลยเนาะใส่ น้ำเนาะให้ตั้งน้ำให้เดือดนะคะหลังจากนั้นก็ใส่คนอร์ซุปก้อนลงไปเลยโอเค แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดเนาะเราถึงจะเอาหมูใส่เพราะว่าถ้าเราเอาใส่ตอนที่น้ำมันไม่เดือดหมูมันจะคาวนะคะ เอาจริงเนาะคือปกติพี่บิวตี้อาจจะชอบแบบวุ้นเส้นมากมีใครเป็นเหมือนกันไหมเมนูวุ้นเส้นอะไรก็ตามเนาะไม่ว่าจะเป็นอบวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นอะไรเงี้ยก็คือจะชอบมากเนาะก็เลยทีเนี้ยก็เลยคิดว่าเอ้าถ้าเราทำต้มจืดเนาะเราก็เอ้ยหมักหมูแล้วก็อาจจะใส่วุ้นเส้นในหมูได้เนาะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ โอเคก็ที่บิวตี้บอกเนาะน้ำเดือดเราก็จะใส่หมูลงไป ใส่หมูแต่ว่าเราถ้าทำต้มจืดเนาะแนะนำให้ปั้นเป็นก้อนๆนะคะเนาะหมูมันจะได้แบบจับตัวกันเป็นก้อนๆไม่ได้แบบใส่ทีเดียวเลยเนาะ ปั้นไปค่ะก้อนใหญ่ก้อนเล็กตามใจชอบ ตามใจฉันนี่แหละเพราะว่าฉันกินเองปั้นเอง โอเค เดือดได้ที่เลย เดี๋ยวรอระหว่างนี้ก็คือปั้นไปเนาะแล้วก็รอหมูสุกเนาะหลังจากหมูสุกแล้วเราก็จะใส่ผัก ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยอะทุกคน โอเคอ่ะเรียบร้อยระหว่างนี้ก็รอหมูสุกนะคะทุกคน หอมมากๆเลย อ่ะ รอหมูสุก หลังจากหมูสุกแล้วเนาะเราก็จะใส่ผัก ใส่ไปเลยเนาะ แต่ว่ายังไม่อยากให้ใส่เต้าหู้นะเดี๋ยวมันเละเนาะอ่ะ ก็ใส่ผักของเราไป แล้วก็เดี๋ยวรอผักสุก ก็คือไดเอท ผักประมาณ80 ส่วน <laughs> หมูมีอยู่3 ส่วน โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้าผักเริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่วุ้นเส้นที่เราใส่วุ้นเส้นสุดท้ายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอืดนะคะเนาะถ้าพี่บิวตี้ทานพี่บิวตี้ชอบทานวุ้นเส้นสดเนาะมันไม่ต้องแช่น้ำก็คือสามารถใช้ได้เลยเนาะ เส้นยาวแน่นอนเพราะว่าเราไม่ตัด อ่ะใส่เต้าหู้ คือถ้าใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบเนาะ บิวตี้ก็ทานได้แหละก็หลังจากนั้นก็คือสุกแล้วค่ะแบบอุ้ยน่าทานมากๆเลย โอเคเนาะเรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวบิวตี้เนาะก็จะห่อไปทานเนาะที่โรงพยาบาล ก็เฮ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเนาะ <laughs> วุ้นเส้นก็คือยาวนะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตัด เป็นคนชอบเส้นเนาะมีเส้นยาวๆ ต้องเอาน้ำไปด้วย ค่ะทุกคน สรุปแล้วก็คือเอาไปหมดนั่นแหละ <laughs> กินหมดไม่หมดค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เนาะเราก็จะไม่ทานข้าวเราก็จะทานเหมือนทานวุ้นเส้นแทนข้าวเลยนะคะ เหมือนเน้นผักเนาะพยายามเน้นผัก โอเคเรียบร้อยแล้ว อ่ะสรุปแล้วก็คือตักไปหมดเลย ยันน้ำอ่ะเพื่อความ อร่อย จนหยดสุดท้าย โอเคนะคะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเป็นต้มจืดวุ้นเส้นแบบง่ายๆเนาะสไตล์เราทำไม่ถึง20 นาทีนะคะยังไงเนาะเดี๋ยวบิวตี้เอาไปทานต่อที่โรงพยาบาลนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า